สวัสดีครับทุกคน นี่คือเถียงนาน้อยๆผมที่ทำไว้ <laughs> ไม่ได้ออกมาดูแล้วหญ้าเต็มเลย ต้นไม้ขึ้น ดูดิ ตอนแรกจะทำเป็นร้านกาแฟเนี่ย มีสองชั้นขึ้นไปข้างบนก็ได้ ขึ้นไปนั่งชมวิว เป็นบ้านสวน แล้วก็มีสระน้ำเลี้ยงปลาเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยผมชอบมากเลยต้นดอกจานนะ ปลูกไว้ตั้งแต่เล็กๆอ่ะ มีคนซื้อพันธุ์มันมา โตเบ้อเริ่มเลย เนี่ย ดอกจานอ่ะ หาดูไม่มีแล้ว เนี่ยมีสองห้องนะ ผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยผมทำเคาน์เตอร์ไว้เป็นไม้เนี่ย เป็นไม้พยุงทั้งนั้นเลยเนี่ย หาซื้อปีกไม้พยุงเข้ามา ว่าจะขายกาแฟด้วยไง ทำร้านกาแฟแบบกาแฟในสวนน่ะ ที่ผมชอบแบบไม้สไตล์เก่าๆอะ ผมก็เลยไปหาซื้อไม้เก่าเข้ามา หมดไปหลายหมื่น ค่าไม้อะ มีไม้พยุง ไม้เต็ง ไม้อะไรที่ว่าปลวกไม่กินก็มี ส่วนที่ปลวกกินก็มีไม้ยางไม้อะไรมีหมด เนี่ย ดูดิ เนี่ยอย่างเสาเนี่ย ต้นหนึ่ง 2,500 เนี่ยผมไปซื้อมา ปลวกไม่กิน แข็งมากเลย มันเป็นไม้เก่า เนี่ยผมว่าจะ <laughs> ทำร้านกาแฟแบบชิลๆไง ร้านกาแฟแบบบรรยากาศอะ มันก็เหมาะดีเนี่ย มีหน้าต่าง มีอะไรแล้วมองออกไปเห็นสระน้ำอะ สระก็ทำเป็นรูปหัวใจนะ เลี้ยงปลา เออ ผมนานเนี่ย ผมไม่ได้ออกมาดูเลย พอมาดูแล้วมัน เออ มันสวยอะ <laughs> พอดีมันมีคนสนใจอยากจะได้ไง ผมประกาศขายอะ มีคนมาดูเยอะมาก แต่มีอยู่คนไง เขามาดูเมื่อไวๆเนี่ย เขาต้องการมากเลย เขาต่อราคาผม เขาจะเอาให้ได้เลย <laughs> ผมก็เลยว่าถึงเวลาแล้ว ถ้าเราไม่ทำอะไรก็ให้คนอื่นเข้าไปดีกว่า ผมมาลองทำดูแล้ว ทำโคกหนองนาได้ 2-3 เดือนนะ สู้ไม่ไหว มันหน้าแล้งด้วย ตอนนั้นนะผมมา เนี่ย ปลูกต้นกล้วย ปลูกอะไร ผมมารดน้ำ โอ้โห ชีวิตเกษตรกรชาวสวนนี่มันลำบากมาก เราคิดว่ามันง่ายอะ เห็นเขาทำโคกหนองนา โอ้โห คิดว่าง่ายมากเลย ที่ไหนได้พอมาลงมือทำนี่แบบ เนี่ย เสียดายอะ ไม้ ทำเป็นห้องเล็กๆเนี่ย ผมชอบไม้ แต่ถ้าทำดีๆกว่านี้มันก็จะคลาสสิกอะ เนี่ยปลวกมันกินได้นิดเดียว มันเจาะได้นิดเดียว มันก็ไม่เจาะเข้าไปอีก เพราะว่าไม้มันแข็ง เนี่ย กินได้แค่เนี้ย ไอ้ส่วนที่มันกินได้มันก็กินไป แต่ส่วนที่กินไม่ได้คือ เขาเรียกไม้ที่ปลวกไม่กิน คนโบราณนะเอามาทำบ้านเขารู้จัก เนี่ยมันก็กินได้นิดๆหน่อยๆ พอมันกินไม่ได้แล้วมันก็สู้ไม่ไหว กลายเป็นที่สวยไปเลย พอจะขาย <laughs> ปกติผมไม่ได้ออกมาดูไง นานๆออกมาที 3-4 เดือน แค่ขับรถผ่านๆ ไม่ได้ดูแบบ แต่วันนี้เข้ามาลุยข้างใน อ้าว ที่เราสวยเว้ย ถึงว่าเนี่ยคนเขาจึงอยากได้ สวัสดีครับ นี่ครับ 2 ไร่ อยู่ติดถนนเลยเนี่ย มีน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเรียบร้อยเลย ขายไป ไม่ต้องเสียดายมันละ เราก็ไม่ได้ทำแล้ว ไม่หวง แต่มีคนเขาผ่านมาเมื่อกี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งขายนะ เพราะว่าราคาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ มันไม่น่าขายอะ แถวนี้เขาซื้อกัน 500,000 ไร่ติดถนนอะ เขาขายกัน มีผมเนี่ยบ้าอยู่คนเดียว ขาย 300,000 นิดๆ สวัสดีครับ